ตอนนี้ในบ้านเราก็มีเรื่องของการเปลี่ยนเทรนด์ในการทำศัลยกรรมจมูกไปไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้ว เมื่อก่อนเนี่ยจะเป็นการใช้การเหลาซิลิโคนแท่งนะครับ แล้วก็จะไม่ค่อยมีมิติ ก็คือทำยังไงก็ได้แหละ ขอให้มันโด่งขึ้น ขอให้มันใหญ่ขึ้น ขอให้มันดูเหมือนมีนะครับ แต่ปัจจุบันนี้เราจะเปลี่ยนเทรนด์ละ โดยที่เราจะต้องคำนึงถึงส่วนประกอบอื่นๆบนใบหน้าเราด้วย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแม้กระทั่งหน้าผากลูกตา ริมฝีปาก โครงหน้านะครับ ทุกอย่างจะต้อง harmony ไปด้วยกันหมดนะครับ จะทำให้จมูกเด่นอย่างเดียว โดยที่ไม่เข้ากับส่วนอื่นๆ ก็จะทำให้เกิดความ conflict บนใบหน้าอยู่ดี นะครับ ก็จะแบ่งเป็น2เทรนด์ บางคนก็จะชอบเป็นสายฝรั่งนะครับ บางคนถ้าบุคลิกเนี่ยยังพอจะดูเป็นสายฝอได้ ตาโตหน้าโครงหน้าเหมือนฝรั่ง แต่ต้องขาดจมูก อยากจะปรับให้เป็นรูปแบบของฝรั่งมากขึ้น สามารถทำได้โดยที่ 1 สันตรงนี้ต้องสูงขึ้นนะครับ ปลายจมูกเล็กเรียวนะครับ รูจมูกเล็กๆ อันนี้เราสามารถใช้ทางการทำศัลยกรรมเสริมจมูกช่วยแก้ไขได้ เทรนด์ที่ 2 ก็คือเป็นแนวสไตล์ของเกาหลีใช่ไหมครับ จะมีความละมุน มีความหวาน ถ้าเป็นผู้หญิงเขาเรียกว่า slope ปลายพุ่งนะครับ ก็คือต้องการให้มัน slope โค้งลงมาจากหน้าผากโค้งมา แล้วก็ปลายพุ่ง เรียวมากขึ้น จริงๆแล้วเนี่ยมันอยู่ที่ความถนัดของแพทย์เลยครับว่าสามารถนำเนื้อเยื่อตรงไหนมาใช้ประกอบการผ่าตัดรักษาได้ เพราะว่าจริงๆแล้วคุณสมบัติของเนื้อเยื่อทั้ง 3 แบบนี้ค่อนข้างใกล้เคียงกันนะครับ แต่จะแตกต่างกันตรงที่ว่าเนื้อเยื่อเทียมเนี่ยจะถือเป็นเนื้อเยื่อที่ไม่ใช่เนื้อเยื่อของร่างกายเรานะครับ เพราะฉะนั้นความเสี่ยงในการเกิดการติดเชื้อ ความเสี่ยงของการเกิดการ rejection เนี่ยก็จะเกิดขึ้นได้แต่ก็เกิดขึ้นได้น้อยมากนะครับ ถ้าใครกังวลเรื่องตรงนี้เราก็สามารถเลือกใช้เนื้อเยื่อของร่างกายเราเองได้ เพื่อที่จะตัดปัญหาเรื่องของการต่อต้านโดยร่างกายต่อเนื้อเยื่อเหล่านั้นไปเลย เพราะว่ามันเป็นเนื้อเยื่อของเราเอง อันนี้หมอแนะนำเลยว่ายี่ห้ออะไรก็ได้ครับที่มีอย.นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกอย่างเนี่ยเราดูที่มาตรฐานของสินค้านะครับ ถ้ามีอย.รับรองอยู่แล้วมีความปลอดภัยแน่นอนนะครับ ได้ FDA Food and Drug Administration รับรองโดยอเมริกา รับรองโดยเกาหลีอะไรพวกนี้นะครับ ก็จะมีความปลอดภัยอยู่แล้ว จริงๆแล้วเรื่องการใช้ยานอนหลับโดยการฉีดยาสลบหรือว่าดมยาเลยโดยการใส่ท่อทางปากเนี่ยนะครับ ถือว่าเป็นวิธีที่ปลอดภัยที่สุดนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเลือกใช้ทำในสถานพยาบาลที่มาตรฐานรวมถึงเรื่องของโรงพยาบาลด้วยนะครับ เพราะว่าโรงพยาบาลเราก็จะมีทั้งเจ้าหน้าที่ที่เชี่ยวชาญมีวิสัญญีแพทย์วิสัญญีพยาบาลที่จะคอยมอนิเตอร์ดูเรื่องของการหายใจของคนไข้ตลอดเวลาที่เราทำการผ่าตัดไม่ได้รวมถึงแค่การผ่าตัดเสริมจมูกอย่างเดียว รวมถึงการผ่าตัดอื่นๆด้วยนะครับ เพราะว่ายานอนหลับที่ได้เข้าไปเนี่ยส่งผลให้ 1 เรานอนหลับใช่ไหมครับ พอเราหลับลึกจนเกินไปทำให้เกิดลิ้นตกได้ พอลิ้นตกเนี่ยมันจะไปบล็อก airway ของเราทำให้เกิดการหยุดหายใจขาดออกซิเจนทำให้มีเหตุการณ์ที่ไม่คาดหวังขึ้นมาได้ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจำเป็นที่ต้องทำโดยผู้เชี่ยวชาญเท่านั้น ดูแลรักษากันในโรงพยาบาลเท่านั้น เพื่อให้เกิดความปลอดภัยให้มากที่สุดครับ